ฉันไม่เคยจะรู้หัวใจตัวเอง แล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได้สักที ว่าคนคนไหนที่ต้องการใช้เธอคนนี้ หรือว่าแอบจะเป็นเขา อยากรู้ว่าเธอคือใคร สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่หมอกูณฐ์ไพ่ยิปซีนะครับ เราอะเปิดไพ่ส่องใจคนอื่นมาเยอะแยะมากมายแล้ว เคยเปิดไพ่ส่องใจตัวเองบ้างไหม ถามว่าทำไมถึงต้องถามว่าวันนี้เราต้องมาส่องใจตัวเองเหตุผลเดียวเลยครับในบางครั้งเราพยายามสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อบอกตัวเองเพื่อสะกดจิตตัวเอง แต่ไม่ได้เคยค้นลึกลงไปในใจของตัวเองจริงๆเลยว่ามันคืออะไร ถ้าใครอยากรู้นะครับเรามาดูกันในคลิปนี้เช่นเดิมครับคราวนี้ตั้งจิตตั้งสมาธินึกถึงครูบาอาจารย์ของเรานึกถึงตัวเองให้ดีนะครับไม่ต้องนึกถึงคนอื่นนะครับเรามาดูกันว่าในใจของคุณตอนนี้มีอะไรที่ซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในใจที่คุณรู้ตัวหรือคุณไม่รู้ตัวก็ตามวันนี้ให้ไพ่ล้วงให้ไพ่เปิดตั้งสมาธิดีๆนึกถึงครูบาอาจารย์ของเรานึกถึงตัวเองให้ดีผมก็จะเล่นด้วยนะโอเค มานะครับใครเลือกไพ่กองไหนคอมเมนต์ไว้นะครับใครเลือกไพ่กองไหนคอมเมนต์ไว้บอกไว้นะครับนะ เพื่อให้คำตอบนั้นได้ออกมาตรงใจเราที่สุดนะครับโอเคมาดูกัน โอเคผมก็เลือกของผมแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกเรื่องราวอะไรบางอย่างในชีวิตของเราในความสับสนอะไรบางอย่างแล้วไม่รู้ว่าจะ เขาเรียกว่าเคลียร์ยังไงหรือว่าจัดการอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็สามารถที่ติดต่อมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้มาเปิดทั้งใจเขาเปิดทั้งใจเราและเปิดใจคนรอบข้างก็ได้นะครับผมกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับมาแต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่าใจของคุณเนี่ยมีอะไรที่ซ่อนอยู่นะครับอันนี้ตัวคุณเองรู้เลยใครเลือกกองที่หนึ่งมาดูกัน ใจของคุณเนี่ยดื้อถามว่าทำไมถึงดื้อคุณคิดมีความคิดที่อยากจะเอาชนะใครคนหนึ่ง คุณรู้ว่าการที่คุณเอาชนะเนี่ยถามว่าคุณได้ชนะจริงๆไหมมันมีอะไรบางอย่างที่ต้องเสียอย่างน้อยๆคุณก็ต้องเสียอารมณ์เสียเพราะความรู้สึกแต่คุณเอาความสะใจไว้ก่อนเลยอย่างแรกเลย ทำไมเป็นคนอย่างนี้ หน้าไพ่ขึ้นมา แต่คุณก็ยังแบบว่าสองจิตสองใจว่าจะทำดีไหมหรืออะไรดีไหมใช้คำนี้ดีกว่าใช้คำนี้นะตัวคุณเองอ่ะมีจิตใจที่มีความรู้สึกเขาฉันอยากที่จะเอาชนะมากมีความรู้สึกแบบว่าลึกๆในใจแบบ ไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฟีลเป็นประมาณนี้เลยแต่ว่าหน้าไพ่ขึ้นมาเนี่ยคุณเองยังมีความยับยั้งชั่งใจได้สิ่งดีๆในตัวคุณเนี่ยครับผมยังทำให้คุณแบบว่ายังนิ่งได้และข่มความรู้สึกอารมณ์และภายไว้ในใจได้แม้ว่าคุณมีความรู้สึกแบบอยากจะเอาชนะอยากจะทำให้ความรู้สึกสะใจก็ตามแต่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าค่อยๆผ่อนอารมณ์คุณแม้ว่าความขุ่นมัวนั้นอยู่ในใจแต่คุณก็ไม่ทำอะไรอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี อยากจะทำอะไรใครอะ ในคอมเมนต์บอกซิคนเลือกไพ่กองที่หนึ่งอยากจะเอาคืนใคร อยากจะทำอะไรใครไหนคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วเผื่อมันจะได้ระบายออกมาบ้างนะพอดูจากหน้าไพ่เนี่ยคุณกดความรู้สึกเนี่ยไว้ในใจค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะแต่ก็ดีแล้วนะครับผมที่ด้านดีๆนะครับของคุณเนี่ยมาบอกไว้ว่าไม่ต้องไปทำอะไรเขานะ เอาล่ะไพ่กองที่สองใครเลือกไว้มาดูกันในใจของคุณมีอะไรซ่อนอยู่ ความรักความสัมพันธ์คู่รักอันหวานแหววความรักคู่รักเนื้อคู่คุณกำลังรู้สึก in love เหรอหรือคุณกำลังนึกถึงคู่รักของคุณเหรอ ไพ่ขึ้นมาThe Fool อ่ะ คนที่เลือกไพ่กองนี้มีคำทำนายมี2อย่างนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะตรงข้อใดข้อหนึ่งอันดับแรกเลยคุณนึกถึงคู่รักของคุณ นึกถึงทำไมนึกถึงเพราะคุณไม่อยากที่จะมีความรักในต่อแล้วอยากที่จะตัดจบสักทีฉันไม่อยากที่จะสนใจใครละฉันอยากที่จะมีคนอื่นละฉันไม่อยากมีความสัมพันธ์นี้ต่อไปแล้วฉันอยากเป็นโสดสักทีฉันอยากที่จะมองหาใครใหม่ๆสักทีฉันจะไม่เอาแล้วนะครับอันนี้ความแปลแรกคำแปลที่สองคือ คู่รักของคุณกำลังมีคนอื่นแล้วคุณพยายามที่จะจับให้ได้ แล้วคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยช่วงนี้ทำตัวอะไรบางอย่างแปลกไปหรือเปล่ามีคนอื่นไหมฉันอยากจะรู้จริงๆเลยถ้าสมมติว่าอยากให้ฉันจับได้นะถ้าจับได้ฉันจะตัดเลย ฟีลลิ่งเป็นประมาณนี้แต่แน่นอนหน้าไพ่ขึ้นมาครับมีความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับคำว่าโสดแล้วก็ที่สำคัญเรื่องมือที่3แทรกเข้ามาด้วยนะครับ อ่ะ <laughs> นะโอเคต่อไปไพ่กองที่3ใครเลือกไว้นะครับผมนะมาคอมเมนต์กันมาดูกันว่าในใจของคุณซ่อนอะไรไว้ ความรู้สึกอะไรบางอย่างอย่างเต็มเปี่ยมถ้าคิดถึงอะไรบางอย่างต้องคิดถึงแบบสุดๆเลยอ่ะเธอคิดถึงเธอมากกว่านี้ ใช่ไหมวันนี้ความรู้สึกคิดถึงอะไรบางอย่างความรู้สึกแบบเต็มล้นเต็มเปี่ยมนะเคยเอามาเป็นงอนเหรอ โอเคงอนกันอยู่โอ้ย ตอนนี้คุณกำลังงอนใครสักคนหนึ่งอยู่คุณรู้สึกไม่พอใจอะไรบางอย่างหนึ่งแล้วคุณก็แบบไม่อยากสนใจไม่อยากยุ่งไม่อยากข้องเกี่ยวไม่อยากอะไรเลย ตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันไม่ไหวมากๆแต่ความสัมพันธ์จริงๆมันยังดีนะคุณยังถือความสัมพันธ์กับเขาไว้เพียงแต่ว่าวันนี้คุณงอนมากๆงอนหนักๆงอนสุดๆไม่พอใจมากๆเลยถ้าตัวไม่มาง้ออย่างถูกวิธีฉันก็จะไม่คืนดีด้วยหรอกนะแต่สุดท้ายคุณก็จะใจอ่อนคืนดีอยู่ดีนะครับในความรู้สึกของคุณมันมีความรู้สึกในเรื่องของการปฏิเสธอะไรบางอย่างแบบว่าไม่เอานะครับคุณรับรู้แหละว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือคุณรับรู้แหละว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่มีความตั้งใจที่จะมอบให้แต่ตัวคุณเองปฏิเสธไปแล้วว่าจะไม่เอา นะครับมันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกขุ่นมัวที่คุณไม่รู้จะทำยังไงความรู้สึกนี้มันเต็มแล้วก็ท่วมท้นในใจของคุณอยู่ในตอนนี้นะครับนะแต่หน้าไพ่ปิดท้ายเป็นไพ่ที่ดีเพราะฉะนั้นนะครับลองลดอะไรบางอย่างลงคุณจะมองเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับนะสำหรับคนเลือกไพ่กองที่3 เป็นยังไงบ้างวันนี้พาทัวร์จิตใจของคุณนะครับผมใครเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเล่ากันด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ